เอาละครับพวกผมนะ KoonChayFiw แล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pixelmon เหมือนเดิม มา part นี้เราจะมาจับไคโอก้ากันดีกว่า มาหาไคโอก้าไม่รู้มันจะเกิดไหมเนี่ย แต่ไปอ่านมาแล้วที่ไปรอโคตรนานอ่ะที่มันไม่เกิดเพราะมัน bug แล้วไปอ่านมาจากเจ้าของ mod ที่เขามาแก้ ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่น 5.0.3 แล้ว เอ้ย .4 แล้ว อันที่.3 อ่ะมัน Deep Ocean มันไม่เกิดเขาบอกมา <laughs> มันไม่ค่อยเกิด ตอนนี้เขาพิมพ์บอกว่ามันจะเห็นมากขึ้นแล้ว Desert Hill วะ <laughs> มาปุ๊บแม่ง Desert Hill เลย แหมโอ้โห ยืนโคตรเท่อยู่ตรงนั้นเหรอ มาเจอ Psycho Boost สักหน่อย เดี๋ยวดีอ็อกซี่ มา เอ้ย ขึ้นไปดิ จึ๊บ เอา การ์ดอนปะทะอะไรวะ ดีอ็อกซี่ เฮ้ย มีไอคอนตรงนี้ว่ะ เฮ้ย อัปเดต มีไอคอนอยู่ตรงนี้ Psycho Boost โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ Psycho Boost เรียบร้อย ดีอ็อกซี่เวล 71 นี่เอามา ทิ้งไป มารอต่อ ไคโอก้า ทำไมตกวะ วาร์ปใหม่ D2 เออลืมแลก lucky block ว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา ริเวอร์ โอ้โห ดักทีโอแม่งไปแทนว่ะ ริเวอร์ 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 ปล่อยแม่งไปซะ อ้าว เฮ้ย เอาเฮ้ย เอ้า เฮ้ย มันเกิดตรงนี้เลยเหรอ Ocean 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 ตอนเช้า เห็นไหม เห็นไหม แม่งเกิดบ่อยขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ย เรามองไม่เห็นเลย มันปรับการขี่เรคอซ่าว่ะ เนี่ย Ocean เป็นลาติอัสอีกแล้ว อย่าให้เป็นช่วงเช้ามืดนะ เนี่ยมันปรับการขี่หรืออะไร ไง ดีอ็อกซี่ มัน drop อะไรวะ ลาติอัส ไป Psycho Boost นี่ไอคอน ดีมาก Psycho Boost โห ไม่เข้า เส้น Headbutt โอ้ย Psycho Boost เรียบร้อย drop แล้ว Dragon Scale เราเคยฆ่ามันหรือยังวะ เหมือนคุ้นๆ <laughs> เหมือนได้แล้ว มา ล้อมืดต่อ ไปอยากทดสอบ เมกา มันจะกลายร่างเร็วขึ้นไหม เหมือนเขาบอกอะไรเร็วขึ้นนี่แหละ เอาค้างละ ลอง จึ๊บ Mega Evolution แล้วใช้ Dragon Claw เร็วขึ้นไหมนี่ ยังช้าอยู่อ่ะ แต่มันเพิ่ม speed เรื่องอะไรสักอย่างเอาทีเดียวอ่ะ Victory Achievement ใหม่ Victory Achievement อะไรนี่ ตัง 10,000 เฮ้ย ไม่ใช่วะนึกว่าเทรนเนอร์ มาฟ็อกซี่ ต้องเจอนี่ Hyper Beam แมว เอาไอ้นี่ไปใน Sword Art ได้ไหมนี่ จะครับดาบ ให้มันเน่านี่หว่า NPC มาเก็บแล้ว NPC ไม่เก็บมันเน่าอ่ะ เอาลบ last date กัน ทึบ delete นี่ปิดไว้ โล่งดี ไม่ต้องเปิดอะไรไว้ งำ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 กินอันนั้นทำไมวะ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ มาขี่ทีนี้ มา ธาตุมังกรต้องเจอเอาเล้ง มังกรต้องตายด้วยมังกรเปี้ยง ไม่ถึง <laughs> ทำไมไม่ถึงวะ จึ๊บ โดนแล้ว เอาเล้งเรียบร้อยวันฮิตเคล แล้วเอ้ย หัวสเกลลิตันวะ กลับมาทำไมนี่ เอาไปทำอะไรวะ จึ๊บ มารอแถวนี้แหละ เรามืดใกล้มืดยังเนี่ย อีกสักพักเลยเที่ยงแล้วเนี่ย น่าจะบ่ายหนึ่ง บ่ายสองใช่ไหม จึ๊บจึ๊บบ่ายหนึ่งกว่า ไฟก้อนเวล49เลย อ่ะดีอ็อกซี่เก็บเวลดีอ็อกซี่หน่อย เซนเฮดบัต ไม่โดนนะไซโคบูท หมดว่ะเซนเฮดบัต ตัวนี้เร็วนี้นี่เซนเฮดบัตไป ไซโคบูทมี5ครั้งเองอ่ะ น้อยต้องรอลุงเรียน skill เฮ้ย อีกแล้วเหรอ2ตัวแล้วนะไอตัวนี้ มันชื่ออะไรนะ นี่โดนลันหรืออะไรวะ <laughs> ใช่เปล่าวะ <laughs> มั่วหรือเปล่าเนี่ย มา จึ๊บ ควิกบอล มาตึง ได้ไหม3 4เอา4แล้ว เทรนเนอร์ต้องการตังมากเลยตอนนี้ ต้องการตังเป็นอย่างมากเก็คโคงาดีกว่า ไนท์สแลช เอ้าทำไมมันมีตัวเดียววะ เฮ้เขาบอกว่ามันปรับไม่ให้มีตัวเดียวหรืออะไรวะ Water Shuriken ไม่ตายว่ะ เอาตาย Hydro Pump สวยสวยเฮโคงะเจอสี่แล้ว Night Slash Night Slash อีกทีหนึ่ง ไปลิก เนี่ยมันมีอันนี้จะได้ดูง่ายขึ้นว่าเป็นตัวอะไร ดีว่ะ Night Slash เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อะไรแดงๆตรงนั้นไอเทมอะไรอยู่ตรงนั้น ไอ้นี่มันเต่า จึ๊บ Night Slash ไอ้นี่มันตัวอะไรวะ ดับอะไรนี่ ดับไข่วะ ไอ้เนี่ยไอเทมอะไรมันตกอยู่ตรงนี้วะ ขึ้นแดงๆอ๋อ <laughs> โถเอ้ยนึกว่าอะไร นะกินเบอร์เกอร์ให้หมดก่อน ใช่รอมืด ใกล้มืดแล้วแหละต้องใช่เขาบอกว่าเซตไฟล์ไปแล้ว ทำให้ไฟล์บินได้แล้ว กดจี้นี่ไง วาร์ปมาแล้วใช้ไฟล์ ฮิว โอ้ไฟล์มันบั๊กนี่เองถึงว่าทำไมวาร์ปไม่ได้ มาแลก15 อันไม่พอ เอาทองแล้วกัน ทองเหล็ก ทองจึ๊บจึ๊บ เหล็ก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  พอละแค่นี้แหละ28วันนี้เอา28ไปที่ D2 มาเย็นละเย็นละ ถ้าเกิดโอเชียนนี่ลาติออส ออสเกิดเที่ยง ตอนไม่ใช่เที่ยงนี่ <laughs> ช่วงเย็นช่วงเย็น ยังไม่หายเลยที่อัด SAO คอยังไม่ปกติดี เอาจระเข้ว่ะ ไอ้จระเข้ไอ้ริเวอร์ โธ่ ไปควิกบอล ควิกบอลจะได้ไหมเอ่ย1 2 3หลุด แต่ก็3นะ3อยู่นะ พอได้อยู่ยัง3อยู่ แต่ <laughs> ควิกบอลใกล้หมดว่ะโอเชียน ลาติออส ออสมาแล้ว ออสมาแล้วเอาได้แล้วว่ะ มาจับออสกับออสว่ะ ออสเจอไหนเอ้ยลุง อย่าตาย <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ปีกเลย มา จึ๊บ มีอะไรนี่ ไซคิก เพอร์ซุสว่ะ น็อกออฟ อะไรเนี่ย warp มีท่า warp ด้วย Psychic บายแทน แฮนเซน Headbutt แล้วกัน มา จึ๊บจึ๊บจึ๊บลาติอัสอยู่ไหนออสออสเดไม่ใช่อัส ไหนวะ ตรงนี้อ่ะ ไม่ใช่ มันบินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นู่นนู่นนู่นมีอยู่จุดอ้าว Deep Ocean เห็นไหมเกิดแล้วมัน bug บอกแล้ว โอ้โหฆ่าทิ้งดีไหมตัวแม่งโคตรเล็กเลย ฆ่าทิ้งแม่ง เอาเร่ง drop Dragon Scale ขับไป D2 หน่อย บอกแล้วว่ามัน bug มัน bug เอ้ยยังไม่บอกดิบอกว่ามันเกิด deep เกิด deep มีคนเถียงมีคนเถียง เกิดที่น้ำแข็งเกิดที่นู่นที่นี่ที่นั่น มา ให้เนี่ยเห็นไหม deep สองครั้งเลยแม่งปรับอะไรของมันวะเนี่ยแม่งเกิดเยอะ <laughs> โคตรเยอะเลย ให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ชิป มาเปลี่ยน resource pack แล้วว่าจะได้มองเห็นสักหน่อย ใช้เอามาใช้ได้เฮ้ยลูเกียว่ะ โถเดี๋ยวมองหาไคโอก้าก่อน เผื่อไคโอก้าจะเกิด ลูเกียสองตัวทำไงนี่ ไหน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  ไคโอก้ามีไหม ไคโอก้าเธอเกิดเถอะไคโอก้า ลูเกียสองตัวเหรอ ฮึ จุดอื่นอยู่ไหนวะเอ๊ะมีจุดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นี่ ฮึ ตรงนี้มันมีจุดอยู่ตรงนี้ อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ลูเกียบินไปทาง W นะจำไว้ ไคโอก้าไคโอก้าอยู่ไหนวะ มันเกิดสองทีใช่ไหม มันเกิดสองทีนะเมื่อกี้ เนี่ย deep สองที มันน่าจะมีจุดอยู่แถวนี้สิเออนี่ไงไคโอก้า ตัวเล็กว่ะ น่ะดำไปเลย จึ๊บ ไปเก๊กคงอะ เทน่าไนท์สแลช ไนท์สแลชเด ลิก ติดพาราไลแล้ว ลิกไป ค่อยๆตอดโอ้โหแรง ลิก โอ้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 ลิกพอพอพอโอเคเอาตาย ลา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  เธอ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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ลูเกียใช่ไหม <laughs> มันอยากให้เราจับลูเกียมั้ง ทำไมไม่ได้ฮะ ทำไมมันตายวะติดคีหรืออะไรเมื่อกี้นี่ไงลูเกียยังไม่ไปไหนไกล ฮะ ชึบปุ๊บ ไม่โดน เก็บมา โดนแล้วลิก อ้าวตายเลย มา ลูเกีย โดน Psychic ไปไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร Psychic Psychic ไปทีละนิดทีละนิด โอ้โห recover เลย Psychic อย่าตายนะอย่าตายนะเดี๋ยวสิแข็งใจไว้อีกทีเดียวทีเดียวเอาตายวะ ทำไมมันต้องมาติดขี้ตอนนี้วะ โอ้ยเปิดนี่แม่ง มันไส้ไอลาพาสไม่เอาแล้วจับไปแล้ว อือ เฮ้ย shiny เหรอ เฮ้ย shiny ว่ะแม็ก เอ้าเปิด lucky block เสร็จได้ shiny Quick Ball จึ๊บมา1 2 3หลุด อ้าว เอ้าไม่โดนวะ ฮึ โอเค Quick Ball อีก3ลูก เหลือ2แล้วตอนนี้ มาเอาหลุดเลยวะ Quick Ball ปึ๊บ Deep Ocean เกิดอีกสักทียังก็ได้ก็ดีนะ เอ้ยไม่ได้เหรอ ลูกสุดท้าย สุดท้ายแล้วไม่เข้าบอลด้วยเอ้า โถ่เอ้ย โถ่เอ้ย โอ้ยเกือบกด <laughs> เกือบกด Master Ball ว่ะ มา ไม่เข้า มาซี่ Come on Come on Come on โอ้ย Come on เข้ามาเข้ามา สองยังออก ไม่ได้ว่ะ นี่ใช้นี่ตัวที่เท่าไหร่วะ ก็1 2หลุด มันไม่เร็วอ่ะแปลว่ามันต้องหนัก <laughs> มันหนักไหมวะเนี่ย1 2หลุด ได้ Ultra Ball Ultra Ball มีน้อยเดียวเอง2 3เฮ้ย ไม่ได้เหรอ Timer Ball แม่ง <laughs> ไม่ได้ทำให้มันติด Paralyze นี่ว่า2 3ไม่ต้องละ4มา shiny ซุยคุณอยู่นั่นอีก โถ่เอ้ยกล้าตุยคุณเล่นแม่ง หมันไส้ ข้อความเข้าอีกแล้วแม่งเข้าแรงหนาวะไม่กล้าจะใช้แฟบิด ริเวอร์อีก ไม่ใช่ข้อความนี่หว่าแจ้งเตือน YouTube ฮะปิดไป แฟบิดไม่ตายเหรอ ดากอนโค เอือ เอ้ยติดแช่แข็งว่ะสวยละ เดียกซี่มา ใส่คลิกเรียบร้อย จิราชีเวล81ว่ะ ลุงสู้ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยว part หน้าค่อยทำไอ้นั่นแล้วกัน ตัวที่มัน เอ้า เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ part นี้เจอกี่ตัวนะ กี่ตัววะ3หรือเปล่าวะ3ตัวแรกตัวอะไรวะจำไม่ได้เลย เอาจับได้เฉย กลับบ้านกลับบ้าน ฮึ อ๋อตัวแรกตัวนี้ เอ้าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทึบ มันปรับอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเกิดรัวๆ part นี้มันเกิด3ตัวนะชัยนี่ เป็น1 2 3 4 5 6 7 8ชัยนี่8เทพตำนานมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตัว <laughs> มาเบอร์เกอร์แคบบี้เบอร์เกอร์เนี่ย เดี๋ยวนะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเอา resource pack ออกแป๊บหนึ่ง โอเค เปลี่ยนแล้ว มาเปิด lucky block ต่อจึ๊บเปอร์เซีย เฮ้ยโคแบทว่ะ ไม่ drop จึ๊บเมลิป โอ้อันนี้อีวัก เห็นนกนั่นอีกแล้ว เอ้ย อ๋อนกตัวนี้ไม่เอา <laughs> พูดอย่างดี อ๋อนกตัวนี้ไม่เอา เฮ้ย ocean ว่ะ ocean ตอนเช้า ตอนเช้าหรือเช้ามืดวะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปดูก่อนเวลานี้ ตอนนั้น มันเกิด ไอ้นั่นน่ะมันเกิด เลโคซ่าตอนเวลาประมาณนี้มันเกิดอยู่ มันน่ายังเป็นรุ่งสางอยู่ ต้องเป็น ลาติออสแน่นอนออสออส ออสออสออสอยู่ไหนนอลาติออส ลาติมันจะเกิดแถวนี้ ไม่มีว่ะแล้วอยู่แถวนู้น เอ๊ะ ocean เหรอ ocean แถวนี้เป็น deep ว่ะ มันไปไหนแล้ววะ Ocean biome น่าจะหาดูทางนี้ก่อน ไม่มีเลยอะในแผนที่โล่งเลยว่ะ เฮ้ยเอาไงดี เอา Desert Hill เอ้านั่นไง กาดอนเอ้ย ไม่เจอเหรอ เฮ้ยลาติออสหายไปไหนวะ ฮะ เกาะนี้มีตัวอะไรไม่ใช่อ่ะ ออสหายอ่ะออสหาย ออสไปไหนวะออสหายไปไหนเอ้า ocean เอ้า ออสหายอาร์ตเกิดว่ะ แล้วตอนนี้เช้าแล้ว เฮ้ย อาร์ตมันบินไปไหนวะเนี่ยมันบินไปทางนู้นแปลว่า ออสมันต้องบินไปทางนู้นแน่นอน เท่าที่สังเกตมันบินไปทางเดียวกันนะสองตัวเนี้ยเคย spawn ออกมา ตั้งนานละตั้งแต่มันเข้าใหม่ๆ ใส่คลิกเจมว่ะ จึ๊บ ขี่ไปเดี๋ยวค่อยมาเอาโปเกรูทถ้าไม่ลืม มันบินไปไหนของมันเนี่ย บินอยู่แถวนี้ไหม มันไม่ควรไปไหนไกลสิ part นี้จะได้จับอะไรไหมวะ <laughs> ไม่จับเลย กินเวลาคลิปมากี่นาทีแล้ว นึกว่าอยู่ทางนู้นวะ ยังไงกันแน่นี่มันอยู่ไหนนี่ ocean หาไม่เจอวะ ไม่ใช่อ่ะ เอ trader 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 เอ้า trader trader มา ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ ไม่เจอ ลาติอัสหายไปแล้ว มันบินไปนู่นนะมันน่าจะบินไปทางนู้นนะ แล้วไม่ดูในแผนที่ด้วยว่ามันเกิดตรงไหน มาช่างมันแล้วกัน ไม่ต้องจับมันแล้ว part นี้ <laughs> มาเปิด lucky ต่อ ในตัวนี้ จึ๊บปึ๊บ อืม อือหืออือหือ อือหือเฮ้ย เราไม่ต้องอันนี้แล้วเราไม่ต้องทำฟอสซิลแล้ว มาสิ นี่มันชื่ออะไรวะ จึ๊บโอ้ย เอา ไปเลย Fast Ball อ้าวไม่ได้ <laughs> พัง Fast Ball จึ๊บ มา มันจมว่ะ1 2หลุด Fast Ball ตึงพีบ ริเวอร์มาทำไมริเวอร์2 3 4โอเค จับโปเกมอนดึกดำบรรพ์แล้วกัน part นี้ <laughs> โปเกมอนฟอสซิล จึ๊บ จึ๊บเมลิป อ๋อโหตกใจเลยเมื่อกี้เงาโคตรใหญ่ พิชูอ่ะพิชู มาไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยเวลเยอะดี เท่เท่ตัวใหญ่ จะไปไหนแล้ว พอเราขึ้นมันก็ลงพอเราลงมันก็ขึ้น <laughs> อ่ะ ลิก ลิกได้ใช่ไหม ลิกไป ลิกได้ก็ลิกไป โอเคพาราไลท์ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันถ่าย Fast Ball ตึงบนหลังคาเลยเหรอ จับโปเกมอนบนหลังคาตึงสองหลุด หลุดแล้วต้องใช้นี่แหละ ปึ๊บมา ตอนนี้1 2 3หลุด มันตัวใหญ่ต้องหนักมันต้องหนัก มันต้องหนักเราอุตส่าห์ครับมา1 2เอาหลุด ทำไมไคโอก้าเราไม่จับเลยวะ ปาไปก็อาจจะได้แล้วแท้ๆไม่น่าให้เลือดมันเหลือน้อยที่สุดเลย โธ่ โอเค part นี้น่าจะแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like และกด Subscribe กันด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิมเดี๋ยว part หน้าจะมาจับให้ได้เลยไคโอก้า ไม่ไคโอก้าก็โลเกียต้องจับให้ได้ part หน้า ไปแล้วบ๊ายบายเย่